สยบฟ้าพิชิตปฐพี เล่มที่15บทที่2ตำราสามเล่ม หวีเหลียนคือศิษย์พี่ ชั้นสองที่หนิงเชวียรู้จักคนแรกแต่ตอนนั้นนางคือเจี้ยวโซ่หญิงของสถานศึกษาส่วนมันอย่างเป็นเพียงศิษย์ธรรมดาธรรมดา ของตึกเรียนด้านหน้าที่ขึ้นหอจิ้วสู่จนกระอักเลือดสลบเหมือดทุกวัน ในวันเวลาที่ควรค่าแก่การระลึกถึงนั้นมันจะนั่งอยู่ที่ริมหน้าต่างทางด้านตะวันออก ส่วนนางจะนั่งอยู่ด้านตะวันตกคนหนึ่งถือพู่กันคัดตัวอักษรอีกคนหนึ่งถือตำราอ่านอย่างคนตาบอดคลำทาง น้อยนักที่จะพูดคุยกันส่วนใหญ่มันก็แค่คารวะทักทาย ต่อมานางเคยสนทนากับมันอยู่หลายคำในป่ากระบี่ และก่อนที่มันจะเดินทางไปทุ่งร้างก็เคยมอบของชิ้นหนึ่งให้ คิดดูแล้วช่วงเวลาตั้งแต่บุปผาเริ่มบานในฤดูวสันต์จนถึงฤดูที่จักจั่นส่งเสียงร้อง พวกมันควรจะรู้จักมักคุ้นกันเป็นอย่างดีแล้วแต่ในความเป็นจริงหาได้เป็นเช่นนั้นไม่ ในบรรดาศิษย์พี่ทั้งหลายหวีเหลียนแปลกกว่าคนอื่นนางถูกจัดอยู่ในลำดับต่อจากศิษย์พี่ใหญ่และศิษย์พี่รอง แต่ด่านฉานกลับธรรมดาสามัญทั้งยังมีนิสัยรักสงบ คล้ายชืดชาเบื่อหน่ายต่อทุกสิ่งทุกอย่างในโลกน้อยครั้งนักที่จะปรากฏตัวต่อหน้าผู้คน ทุกครั้งที่เห็นนางคนคล้ายจะก้มหน้าคัดตัวอักษรอยู่ตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็นยามอยู่บนหอจิ้วสู่ ยามร่วมชุมนุมกับศิษย์ร่วมสำนักแม้กระทั่งยามจอมปราชญ์เรียกประชุมครั้งใหญ่เรื่องกักขังมันไว้ในถ้ำ นางก็ยังคงนั่งคัดตัวอักษร เมื่อครั้งที่หมานองค์ชายหลงชิงทดสอบขึ้นเขาแม้แต่ผู้งมงายการอ่าน ก็ยังมาร่วมวิพากษ์วิจารณ์เรื่องการแข่งขันกับเหล่าศิษย์ชั้นสอง มีเพียงนางที่ยืนแยกตัวอย่างโดดเดี่ยวยิ้มน้อยๆไม่พูดไม่จา สำหรับหนิงเฉวียเรื่องยุ่งยากที่สุดเมื่ออยู่ต่อหน้าศิษย์พี่สามคือไม่ทราบว่าตัวเองควรวางตัวอย่างไรดี มันดูไม่ออกกระทั่งว่านางอายุเท่าไหร่ เพราะแม้เครื่องหน้าที่กระจุมกระจิมอีกทั้งรูปร่างเล็กบางจะทำให้รู้สึกเหมือนว่านางยังเป็นเพียงแค่เด็กสาวคนหนึ่งแต่ด้วยนิสัยที่ออกจะสุภาพจนดูเย็นชา กอบกับแววตาที่สุขุมเยือกเย็นกลับบอกมันว่าแท้ที่จริงแล้วนางเป็นคนที่มีความหนักแน่นมั่นคงยิ่ง ศิษย์พี่นี่คือตำราอะไร นี่คือตำราต้องห้ามหนิงเฉวียเงยหน้าขึ้นมองอีกฝ่ายอย่างตกตะลึง ตำราต้นกำเนิดลมหายใจแห่งฟ้าดินเขียนขึ้นจากการบอกเล่า ด้วยปากของยอดคนท่านหนึ่งเมื่อหลายร้อยปีก่อนตำรานี้เคยสร้างความปั่นป่วนครั้งใหญ่ให้แก่โลกของการฝึกฌานมาแล้วเพราะเนื้อหามีความขัดแย้งกับหลักคำสอนของนิกายเฮาเทียน จึงถูกอาสมเทพแห่งซีหลิงทำลายทิ้งและจัดไว้ในรายชื่อของตำราต้องห้าม ห้ามไม่ให้มีปรากฏขึ้นในแผ่นดินอีกเคยมีตระกูลใหญ่ตระกูลหนึ่งของแคว้นโซ่ ถูกพบว่าแอบเก็บตำราเล่มนี้ไว้ในครอบครองจึงถูกฆ่าล้างตระกูลไม่เว้นแม้แต่ลูกเล็กเด็กแดง มือที่ถือตำราของหนิงเฉวียสั่นเล็กน้อยคิดไม่ถึงว่าที่มาของตำราเล่มนี้จะเต็มไปด้วยกลิ่นคาวเลือด มันถามอย่างนึกฉงน แล้วทำไมสารศึกษาจึงมีตำราเล่มนี้ หวีเหลียนยิ้มน้อยๆก่อนตอบว่า สารศึกษาจะตกหล่นตำราเล่มใดไปไม่ได้ หนิงเฉวียนึกถึงถ้ำขนาดใหญ่ที่ใช้เก็บหนังสือข้างกระท่อมของผู้งมงายการอ่าน ก็พยักหน้าไม่ได้รู้สึกแตกตื่นแต่อย่างใด ศิษย์พี่หากอ่านไม่เข้าใจแล้วจะทำอย่างไร หวีเหลียนตอบ อาจารย์สั่งไว้ให้ข้ามาที่นี่ทุก10 วันในระหว่างนั้นเจ้าศึกษาตำราเล่มนี้ให้ดี มีข้อสงสัยอะไรก็จดไว้ถึงเวลาข้ามาก็ถาม หนิงเฉวียจึงค่อยรับทราบว่านี่เป็นการจัดการของจอมปราชญ์ หวีเหลียนไม่พูดอะไรอีกเพียงสำทับให้มันใช้ความพยายามให้มาก จากนั้นก็พลิ้วกายลงเขาไป1 วันเต็มๆหลังจากนั้นนอกจากกินข้าวหนิงเฉวียเอาแต่อ่านตำรา ยิ่งอ่านมันก็ยิ่งเข้าใจว่าเพราะเหตุใดอาสมเทพแห่งซีหลิง จึงต้องสั่งให้ทำลายตำราเล่มนี้เพราะตำราต้นกำเนิดลมหายใจแห่งฟ้าดิน พอเริ่มต้นก็ตรงเข้าสู่สาระสำคัญที่น่าตื่นตกใจทันที และอย่างกล่าวถึงข้อพิสูจน์ที่มีต่อสาระสำคัญนี้อย่างละเอียด นับตั้งแต่บุกเบิกฟ้าดินเป็นต้นมาสรรพสิ่งได้เกิดขึ้น บนท้องฟ้ากำเนิดดวงตะวัน เพื่อประทานรูปร่างและจิตวิญญาณให้แก่สรรพสิ่งสรรพสิ่งดับสูญ แล้วเกิดใหม่เป็นวัฏจักรจิตวิญญาณในร่างกระจายสู่ฟ้าดิน และป่าเขาซึ่งก็คือลมหายใจฟ้าดินที่ผู้ฝึกฌานสามารถสัมผัสรับรู้ได้นั่นเอง และก็คือสิ่งที่เรียกกันว่าพลังปฐมแห่งฟ้าดินหนิงเฉวียไฉนจะไม่รู้ว่าสำหรับโลกในภพนี้ข้อวิจารณ์นี้นับว่าแปลกใหม่ และออกนอกลู่นอกทางมากเกินไปเพราะนี้เท่ากับเชื่อว่า ลมหายใจแห่งฟ้าดินมาจากตัวของสรรพสิ่งเองไม่ใช่เฮ่าเทียนเป็นผู้ประทานให้ ดังที่กล่าวไว้ในคำสอนหากผู้คนในโลกเชื่อสิ่งที่อธิบายไว้ในตำราเล่มนี้ แล้วนิกายเต๋าจะรักษาความเคารพเทิดทูนที่เหล่าผู้ฝึกฌาน มีต่อเฮ่าเทียนให้ดำรงต่อไปได้อย่างไร คิดว่านี่จะเป็นสาเหตุให้อาสมเทพแห่งซีหลิง ต้องการกำจัด ตำรานี้ให้หมดสิ้นถึงขนาดต้องเข่นฆ่าผู้ที่มีไว้ในครอบครองโดยไม่มีการละเว้น หลังเข้าเรียนในสถานศึกษาหนิงเฉวียได้อ่านตำราในหอจิ้วสูที่เกี่ยวกับการฝึกฌานมากมาย เล่มแรกที่มันอ่านก็คือแรกค้นพบจุดซี่ไหเสวียซาน ทว่าตำราต้นกำเนิดลมหายใจฟ้าดินในมือเล่มนี้เห็นได้ชัดว่า มีความลึกซึ้งและยากต่อการทำความเข้าใจยิ่งกว่า ดังนั้นแม้มันจะตั้งอกตั้งใจเพียงใดก็ยังอ่านได้เชื่องช้ายิ่ง ตั้งแต่พระอาทิตย์ขึ้นจนถึงพระอาทิตย์ตกมันอาศัยแสงจากฟากฟ้านั่งอ่านอยู่ตรงปากถ้ำ จมดิ่งอยู่ในความคิดอันฉลาดปราดเปรื่องของคนรุ่นก่อน แนวความคิดเกี่ยวกับการกำเนิดของโลกโดยเฉพาะอย่างยิ่งกฎในการก่อกำเนิด จำนวนและการหมุนเวียนของลมหายใจแห่งฟ้าดินล้วนแฝงความรู้อันน่าสนใจที่ฉีกกฎเดิมไว้มากมาย มันไม่รู้ว่าตำราเล่มนี้จะมีส่วนช่วยสามารถแก้ปัญหาที่จอมปราชญ์ทิ้งไว้ให้ได้หรือไม่แต่ในเมื่อจอมปราชญ์ต้องการให้อ่าน มันก็จะอ่านเพราะลึกในใจมันเชื่อว่าที่จอมปราชญ์จับมันขังไว้ในถ้ำ ไม่ใช่เพราะต้องการให้มันรับตำแหน่งเป็นเจี้ยวโซ่เฝ้าโยงแต่ อยู่แต่ในสถานศึกษาอย่างแน่นอน ระหว่างที่หนิงเฉวยอ่านตำราสังๆจะคอยนั่งมองอยู่ด้านนอก เผื่อว่ามันต้องการเรียกหาทว่าผ่านไปเนิ่นนานหนิงเฉวยก็ยังคงก้มหน้าก้มตาอ่านอย่างหมกมุ่นทุกครั้งที่ทำความเข้าใจเกี่ยวกับความลึกลับซับซ้อนที่ซุกซ่อนอยู่ในเนื้อหาบางช่วงได้ ใบหน้าก็ปรากฏรอยยิ้มเบิกบานผิดกับสังๆที่รู้สึกเบื่อหน่ายเป็นอย่างยิ่ง จนต้องไปสระผมเป็นการฆ่าเวลา ม่านราตรีค่อยๆคลี่คลุมลงมาบนเมืองฉางอานทะเลเมฆรวมถึงหน้าผาขาด สั่งทำข้าวเย็นส่งเข้ามาหนิงเฉวยกินอย่างรีบร้อนไปหลายคำพอวางชามข้าวก็คว้าตำรามาอ่านต่อสั่งเห็นคบไฟไหววูบวาบไม่อยู่นิ่ง ไม่ดีต่อการอ่านหนังสือจึงเดินเข้ากระท่อมไปค้นหาอยู่ครึ่งค่อนวัน ในที่สุดก็ได้ตะเกียงมาดวงหนึ่งจึงจุดแล้วนำมาวางไว้ให้ข้างๆภายใต้แสงอันนุ่มนวลจากตะเกียงหนิงเฉวยอ่านตำราต่ออย่างใจจดใจจ่อ ประสบการณ์จากภพที่แล้วทำให้มันรู้สึกขัดแย้งต่อเนื้อหาตรงหน้า แต่มันรู้ดีว่าหากต้องการร่ำเรียนความรู้ความแปลกใหม่ เพื่อนำมาใช้ให้เป็นประโยชน์มันจะต้องทำความเข้าใจกับตำราเล่มนี้ให้ทะลุปรุโปร่ง ล่วงเข้ายามวิกาลตะเกียงใกล้จะดับหนิงเฉวยจึงค่อยวางตำราในมือลง มันไม่ได้ล้มตัวลงนอนทันทีแต่หลับตาทบทวนสิ่งที่เรียนรู้ได้จากตำราอยู่ในใจอีกรอบ เนื่องจากนอนดึกดังนั้นตอนถูกเสียงฟืดฟาดฟืดฟาดเหมือนเสียงเต่าสูบลมปลุกให้ตื่นตั้งแต่รุ่งสาง มันจึงอารมณ์เสียนึกได้ในใจว่าเสียงผีสางเหล่านี้ไม่ทราบว่า มาจากบรรพบุรุษ18รุ่นของผู้ใดหนิงเฉวยขยี้ตาแล้วคว้าเสื้อมาคลุมตัวก่อนเดินออกไปดูที่ปากถ้ำ พอเห็นร่างอ้วนตุ๊ตากำลังเท้าสะเอววางท่าชื่นชมทิวทัศน์ทั้งๆที่กำลังหอบหายใจแหกๆก็ตะลึงงานไปเสียงที่ปลุกมันขึ้นมาจากห้วงนิทราก็คือเสียงหอบหายใจของเฉินผีผีนี่เอง คิดไม่ถึงว่าเสียงหอบหายใจของคนผู้หนึ่งจะสามารถดังสนั่นไปทั่วทั้งขุนเขาเช่นนี้ได้ เอ้เจ้าเหนื่อยถึงเพียงนี้จริงๆเหรือมันส่ายหน้าถามอย่างอิจหนาระอาใจ เฉินผีผีไม่ได้หันมายังคงวางท่าสง่างาม ต่อขณะกล่าวเสียงปวดหอบว่า อานิจจาปีนบรรพบสูงทอดสายตาไปทั่วล่า เว้ยหนิงเฉวียสอดปากทำเสียงลากยาวราวกับจะล้างบังเหียนม้าให้หยุดวิ่งในทันที เฉินผีผีหันมามองก่อนส่ายหน้ากล่าวตำหนิ หยาบคายจริงๆเมื่ออยู่เบื้องหน้าทิวทัศน์ที่เป็นหนึ่งในโลกว่าฉะนั้นเจ้ายังทำตัวหยาบคายเช่นนี้ได้อีก หนิงเฉวยเห็นอากัปกิริยามันแล้วก็รู้สึกขัดตาเต็มทนจึงกล่าวเสียงขุ่นเคืองว่า รู้ทั้งรู้ว่าข้าอารมณ์ไม่ดียังมายุ่งโมโหอีกระวังเถอะข้าจะเตะเจ้าตกหน้าผา เฉินผีผีลูบอกไปมากล่าวว่าเสียไม่หาย หน้าผานี่สูงชันเกินไปกว่าจะขึ้นมาได้ข้าเกือบเอาชีวิตไม่รอด นึกถึงว่าเจ้าต้องอยู่ที่นี่นานเป็น10 ปีเอาเถอะข้าจะไม่ถือสาหาความกับเจ้า หนิงเฉวยแค่นเสียงหัวเราะ หน้าผาไม่ได้สูงชันจนเกินไปแต่เป็นเพราะเจ้าตะกะกินจนอ้วนเกินไปต่างหาก บ่นไปก็เท่านั้นข้าไม่เห็นใจเจ้าหรอก คำพูดนี้ทิ่มแทงใจร้ายกาจแต่เฉินผีผีก็จนปัญญาจะโต้ตอบ จึงเสยักไหล่มองเข้าไปในถ้ำ และแล้วตาของมันก็เป็นประกายถอนใจกล่าวด้วยความชื่นชมว่าที่แท้นี่ก็คือถ้ำที่อาจารย์อาเคยอยู่การขึ้นมาที่นี่ช่างยากลำบากนักนี่จึงเป็นครั้งแรกที่ข้ามาสถานที่แห่งนี้มีความหมายทางประวัติศาสตร์ไม่น้อยสามารถได้อยู่ที่นี่ นับเป็นเกียรติอันสูงส่งข้ารู้สึกอิจฉาเจ้าจริงๆหินก้อนหนึ่งลอยวื้อออกมาเฉียดเท้าของเฉินผีผีไปเพียงนิดเดียวหลังกระเด้งกระดอนไม่กี่ที ก็ตกหายลงไปในทะเลเมฆ เฉินผีผีกระโดดเหยงชี้หน้าหนิงเฉวยโวยวายว่า เจ้าจะฆ่าข้าอย่างนั้นหรือหนิงเฉวยค้นหาอยู่นานแต่ก็หาหินก้อนที่สองไม่ได้จึงตะโกนด่าไป เจ้ามันคนหน้าไม่อายหากคิดว่าถ้ำนี้มีความหมายทางประวัติศาสตร์ก็เข้ามาอยู่แทนข้าสิ เกียรติที่ว่าข้าให้เจ้าหมดเลยเข้ามาสิเข้ามาเลย เฉินผีผีร้องท้า แน่จริงเจ้าก็ออกมาสิ แน่จริงเจ้าก็เข้ามาสิ สั่งยืนดูพวกมันท้ากันไปมาจนทนรำคาญไม่ไหว ต้องสอดปากมาว่า ข้าว่าพวกท่านแน่ด้วยกันทั้งคู่หนิงเฉวยกับเฉินผีผีหันไปมองนางพร้อมกัน เฉินผีผีถามอย่างไม่แน่ใจ นี่เจ้าพูดจริงหรือพูดเล่น สั่งไม่ตอบเพียงมองมันเงียบๆหลังจากไปร้านเหล่าปีจ่ายมาหลายครั้งได้เล่นหมากล้อมกับสั่งมาหลายกระดานความมั่นใจที่ว่าตัวเองเป็นอัจฉริยะเหนืออัจฉริยะของเฉินผีผี ก็ค่อยๆเหือดหายอย่างน้อยก็เมื่ออยู่ต่อหน้าสั่ง ดังนั้นมันจึงให้ความสำคัญกับคำติชมที่สั่งมีต่อตัวมันเป็นอย่างยิ่ง ความเงียบของสั่งทำลายความนับถือตัวเองของมันอย่างร้ายกาจ เฉินผีผีจึงหันไปมองหนิงเฉวยก่อนกล่าววาจาแดกดัน มีเพียงลูกวานอนที่ถูกขังไว้ในกรงจนเบื่อจึงจะขว้างปาก้อนหินใส่คนข้าจะไม่ถือสาเจ้า หนิงเฉวียยักคิ้วกล่าว เจ้าก็ดีแต่พูดหากแน่จริงก็ขว้างกลับมาให้ถูกตัวข้าสิ เฉินผีผีล้วงของบางอย่างออกจากอกเสื้อแล้วขว้างเข้าถ้ำไปทันทีทันควันเหมือนกัน ยามกระทันหันหนิงเฉวียไม่ทันตั้งตัวจะเกือบถูกปาใส่หน้า โชคดีที่ตอนนี้มันมีปฏิกิริยาตอบสนองอย่างว่องไวจนเหลือเชื่อแค่เบี่ยงกายคว้าจับของก็ตกอยู่ในมืออย่างง่ายดาย ที่แท้นี่เป็นตำรายับยุยี่เล่มหนึ่งบนปกที่ไร้ตัวอักษรบัดนี้ทั้งเปียกชื้นและเหนียวเหนอะ เข้าใจว่าคงเป็นคราบเหงื่อใครของเจ้าอ้วนหน้าตาย แม้จะรู้สึกขยะแขยงแต่ก็ยังถามออกไป นี่คือตำราอะไรเฉินผีผีตอบ ตำรานี้ไม่มีชื่อ แล้วเนื้อหาเกี่ยวกับอะไร วิญญูชนไม่ใช่ภาชนะหนิงเสวี่ยขมวดคิ้วถาม แล้วมันคืออะไรกันเล่าเฉินผีผีเข้าใจว่าตัวเองกำลังถูกอีกฝ่ายยียวนกวนโทสะ จึงกล่าวเดือดดาลว่า วิญญูชนไม่ใช่ภาชนะก็คือวิญญูชนไม่ใช่ภาชนะหากเจ้ายังถามอีกว่ามันคืออะไร ข้าจะไปฟ้องอาจารย์ วิญญูชนไม่ใช่ภาชนะวะหนิงเสวี่ยมองตำรายับยุยี่ในมือแล้วนึกถึงว่า ตอนทดสอบเข้าชั้นสองมันเคยเห็นคำคำนี้บนสลัก หินหน้าประตูไม้จึงอดขมวดคิ้วครุ่นคิดไม่ได้ มันรู้จากศิษย์พี่ใหญ่เมื่อหลายวันก่อนว่าวิญญูชนไม่แก่งแย่ง ที่หลงเชี่ยงเห็นบนสลักหินจริงๆก็คือคำวิจารณ์ที่จอมปราชญ์มีให้ เช่นนั้นวิญญูชนไม่ใช่ภาชนะก็น่าจะเป็นคำที่จอมปราชญ์ทิ้งไว้ให้มันโดยเฉพาะเช่นกัน หรืออาจพูดได้ว่าเป็นคำวิจารณ์ที่เกี่ยวกับอนาคตของมัน ที่แท้ความหมายของคำคำนี้คืออะไรกันแน่จอมปราชญ์รู้ล่วงหน้าใช่หรือไม่ว่า มันจะก็ได้เข้าเรียนในชั้นสองของสถานศึกษาและจะได้อ่านตำราเล่มนี้หนิงเสวี่ยถาม หากมีข้อสงสัยแล้วจะทำอย่างไรเฉินผีผีตอบ ทุก10 วันข้าจะขึ้นมาหาเจ้าครั้งหนึ่งหากเจ้ามีจุดใดไม่เข้าใจหนิงเสวี่ยฟังแค่ประโยคแรกก็รู้ว่าเฉินผีผีจะต้องพูดเหมือนกับศิษย์พี่สามหวีเหลียน จึงส่ายหน้ากล่าวดักคอมาว่า เจ้าไม่ใช่ศิษย์พี่สามดังนั้นอย่าได้คิดให้สวยหรูเกินไปนัก เจ้าต้องขึ้นมาที่นี่ทุกวันไม่เช่นนั้นข้ากับสังสางจะต้องเบื่อตายแน่ เฉินผีผียิบเยาะอย่างได้ที เอ๊ะหากข้าจะตบก้นลงจากเขาเสียอย่างเจ้าจะทำอะไรข้าได้ จะให้ข้าขึ้นเขามาทุกวันก็ได้ขอร้องข้าสิ เมื่อครู่เจ้ายังแยกเขี้ยวใส่ข้าอยู่เลยหนิงเสวี่ยถลึงตาใส่มันอย่างหงุดหงิด เช่นนั้นเจ้าก็รีบไสหัวลงไปเลย เฉินผีผีเชื่อฟังมันเป็นอย่างดีหมุนตัวเตรียมก้าวเท้าจากไป แต่แล้วก็ต้องชะงักหันกลับมามองหนิงเฉวียเงียบอยู่ครู่หนึ่งก่อนกล่าวว่า ได้ยินว่าอาจารย์เตรียมตำราไว้ให้เจ้า3 เล่มหากอ่านจบทั้ง3 เล่มแล้วเจ้ายังออกมาไม่ได้ เจ้าอาจจะต้องอยู่ที่นี่ไปตลอดชีวิตก็ได้หนิงเฉวียขมวดคิ้ว เล่มที่3คืออะไรเฉินผีผีส่ายหน้า ไม่มีใครรู้หนิงเฉวียเงียบไปก่อนหัวเราะขึ้นมา หากวันใดข้าแน่ใจว่าออกไปไม่ได้จริงๆแล้วถึงตอนนั้นเจ้าก็หาช้อนมาให้ข้าคันหนึ่ง เฉินผีผีถามอย่างประหลาดใจ เจ้าจะเอามาทำอะไรหนิงเฉวียชี้ไปที่ก้นถ้ำด้านหลังพลางตอบอย่างยิ้มแย้ม ข้าจะขุดอุโมงค์ให้ยาวทะลุไปถึงทะเลสาบผิวกระจก และทางขึ้นเขาหวนกลับสู่โลกภายนอกอีกครั้ง หมายเหตุ มาจากภาพยนตร์เรื่อง Escape from Alcatraz ที่นักโทษใช้ช้อนแทนสว่านขุดเจาะห้องขังขยายบริเวณช่องระบายอากาศ และจัดทำหัวปลอมจากกระดาษวางบนเตียงและห่มผ้าเพื่อหลอกตาผู้คุม ผู้แปล เฉินผีผีเข้าใจว่ามันสติฟั่นเฟือนไปแล้วถึงได้กล่าววาจาเหลวไหลเยี่ยงนี้ จึงรีบกล่าวเตือนมา อย่าเคี่ยวกรามตัวเองให้มากเกินไปหนิงเฉวียรู้ว่าเฉินผีผีคงคิดว่ามันใกล้บ้าแล้ว จึงไม่พูดอะไรอีกก้มหน้าลงอ่านตำราเล่มใหม่ทันที เฉินผีผีถอนใจดังเฮือกก่อนย้ายร่างอุ้ยอ้ายจากไป ไร้รูปแบบให้สัมผัสคือเต๋ามีตัวตนให้แตะต้องคือวัตถุ ภาชนะก็คือวัตถุมหามรรคไม่ใช่ภาชนะบอกว่าวิถีแห่งฟ้าไม่สนใจรูปลักษณ์ที่เป็นรูปธรรม วิญญูชนไม่ใช่ภาชนะบอกว่าคนเราไม่อาจจมอยู่กับกฎเกณฑ์ที่ตายตัว คำว่าไม่ใช่ภาชนะแท้ที่จริงก็คือความไม่ยึดติด ความทะนงและความดูแคลนในกฎเกณฑ์ หลังจากเปิดตำราออกอ่านสมาธิของหนิงเฉวียก็ถูกเนื้อหาในตำราดึงดูดไว้จนไม่อาจละสายตาไปที่อื่นได้อีก ช่วงเวลา1 วัน 1 คืนต่อจากนั้นนอกจากกินนอนขับถ่าย มันก็เอาแต่อ่านตำราและครุ่นคิดเมื่ออ่านเล่มหนึ่งจนเบื่อ หรือมีข้อสงสัยติดขัดจนเดินหน้าไม่ได้มันก็จะเปลี่ยนไปอ่านอีกเล่ม และเมื่อถึงจุดที่คืบหน้าต่อไปได้ยากมันก็จะหวนกลับไปอ่านเล่มเดิมใหม่ หมุนเวียนสับเปลี่ยนไปเช่นนี้เรื่อยๆวันเวลาก็ค่อยๆล่วงเลยผ่านไป สั่งนั้นนอกจากคอยทำกับข้าวและปาดกวาดเช็ดถูพยายามเห็นมันเหนื่อยล้าก็มานั่งคุยเป็นเพื่อน หรือไม่ก็มานั่งเย็บพื้นรองเท้าอยู่ข้างๆเสมอ เพราะหลังจากรวบรวมความกล้ายอมเสี่ยงเดินเข้ามาในถ้ำอีกครั้งนางก็มั่นใจแล้วว่า ตัวเองสามารถเข้าออกได้โดยไม่มีอันตราย ไม่ว่าตำราทั้งสองจะมีส่วนช่วยให้ตัวเองไม่ต้องถูกกักขังไปตลอดชีวิตหรือไม่หนิงเฉวียนไม่อาจไม่ยอมรับว่า สติปัญญาและความรอบรู้ของคนรุ่นก่อนทำให้มันสามารถเก็บเกี่ยวประโยชน์ได้อย่างมหาศาล ครั้งแรกที่ศึกษาตำราต้นกำเนิดลมหายใจแห่งฟ้าดิน มันก็สามารถสัมผัสถึงแนวคิดแปลกใหม่แล้วยิ่งเมื่อได้ลงลึกถึงรายละเอียด ปลีกย่อยต่อไปเรื่อยๆข้อคิดที่น่าสนใจก็ยิ่งพรั่งพรูเข้ามาไม่หยุดหย่อน ลมหายใจแห่งฟ้าดินคืออณูไร้รูปที่ดำรง อยู่ตามธรรมชาติและก็คือสิ่งที่ผู้ฝึกฌานเรียกกันว่าพลังปฐมแห่งฟ้าดิน ตามแนวคิดของตำราเล่มนี้ต้นกำเนิดของพลังปฐมแห่งฟ้าดินที่มีอยู่ในโลกทั้งหมด ล้วนมาจากดวงตะวันบนท้องฟ้ามีเพียงส่วนน้อยที่มาจากใต้พิภพ ลมหายใจที่มีต้นกำเนิดเดียวกันเหล่านี้เนื่องจากอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ไม่เหมือนกัน หรือเกาะติดอยู่กับสรรพสิ่งที่แตกต่างเมื่อเวลาผ่านไปพันปีหมื่นปี จึงเริ่มปรากฏลักษณะพิเศษเฉพาะตัวออกมา อย่างเช่นพลังปฐมแห่งฟ้าดินที่แฝงอยู่ในต้นไม้กับพลังปฐมแห่งฟ้าดิน ที่แฝงอยู่ในก้อนหินแท้ที่จริงมีลักษณะไม่เหมือนกัน เพียงแต่ความแตกต่างเล็กๆน้อยๆเหล่านี้ผู้ฝึกฌานทั่วไปยากนักที่จะสัมผัสรับรู้ได้ หนิงเฉวียนึกถึงความรู้สึกตอนยืนอยู่ริมทะเลสาบต้าหมิง ได้เห็นค่ายกลทรมานจิตของสำนักพักหมานเป็นครั้งแรก จึงค่อยพบว่าข้อคิดในตำรา แม้จะแตกต่างจากคำพูดของเหยียนเซอร์ต้าสื่อผู้เป็นสื่อฟูอยู่บ้าง แต่ก็มีเหตุผลอยู่หลายส่วนหลังขบคิดใคร่ครวญมันก็หยิบยานออกมาทดลองทีละแผ่นทีละแผ่น ขณะมองดูไฟและไอน้ำที่เกิดจากยานตรงหน้าก็ใช้พลังจิตไปรับรู้ถึงความแตกต่างอย่างละเอียดจากนั้นจดสิ่งที่ค้นพบลงในกระดาษ หลังเที่ยงกินข้าวเสร็จมันก็วางชามไว้ใกล้ๆตัว แล้วเริ่มใช้ยานรับรู้ถึงความแตกต่างของพลังปฐมแห่งฟ้าดินอีกครั้ง ปกติตอนอยู่ในร้านเหล่าปีกชายเวลา ไม่มีอะไรทำมันมักจะเขียนยานเล่นต่อให้อานุภาพของยานที่ได้จะอ่อนด้อย แต่ก็ยังเขียนเก็บไว้มากมายยามนี้จึงมีพอใช้ทำการทดลองอย่างเหลือเฟือ คราวนี้ที่มารใช้คือยานวารี กองกระดาษยานสีเหลืองซีดหายวับไปในอากาศ พลังปฐมแห่งฟ้าดินภายในถ้ำก็ไหลรวมเข้าหากันก่อนผนึกตัวกลายเป็นน้ำ กอบมือหนึ่งตกใส่ชามที่วางอยู่ น้ำกระเพื่อมไปมาเล็กน้อยก่อนหยุดนิ่งหนิงเฉวียมองน้ำในชามอย่างครุ่นคิด และเปิดตำราที่อธิบายเคล็ดวิชาวิญญูชนไม่ใช่ภาชนะที่วางอยู่ข้างๆเริ่มเปรียบเทียบสัมผัสที่รับรู้ได้ เข้ากับเนื้อหาบางส่วนของตำรา จากนั้นมันก็ใช้ยันวารีอีกชุดหนึ่งปล่อยให้น้ำกรอบนั้นตกใส่พื้น แล้วจ้องมองน้ำเหล่านั้นไหลซึมไปตามรอยแตกของหินจนหมด ภาพที่เห็นคล้ายไส้เดือนที่โปร่งแสงหลายตัวมุดหายเข้าไปในพื้น ชามคือภาชนะรอยแตกของหินก็เป็นภาชนะแม้แต่ท้องฟ้าและป่าเขาก็เป็นภาชนะ เพียงแต่เป็นภาชนะที่มีขนาดใหญ่โตมโหฬารเท่านั้น น้ำเมื่อตกใส่ชามก็มีรูปร่างเหมือนชามตกใส่รอยแตกของหินก็มีลักษณะเหมือน ไส้เดือนน้ำใสแจ๋วยามถูกก้อนเมฆกลั่นออกมาก็มีลักษณะเหมือนม่านไข่มุก ยามให้ความชุ่มชื้นแก่ป่าเขาก็มีลักษณะเป็นอณูเล็กๆจำนวนมากมายนับไม่ถ้วน นี่จึงเป็นความไม่ยึดติดในกฎเกณฑ์อย่างแท้จริงน้ำนั้นเดิมทีไร้รูปร่าง แต่เมื่อมีวัตถุรองรับจึงมีรูปร่างพลังปฐมฟ้าดินก็มีสภาพเหมือนกับน้ำกระมัง หลังได้ข้อสรุปแล้วหนิงเฉวียก็พยายามเชื่อมโยงข้อสรุปนี้เข้ากับปราการกีดขวางหน้าถ้ำ มิทราบผ่านไปนานเท่าใดมันจึงค่อยเงยหน้าขึ้น นวดหัวคิ้วอย่างเหนื่อยล้าแล้วค่อยพบว่าสังสางได้มานั่งที่ข้างกายอยู่ก่อนแล้ว และกำลังปักอะไรบางอย่าง จำได้ว่าตอนมาฉางอันใหม่ๆเจ้าบอกว่าฝีมือในการเย็บปักเทาะถักร้อยของตัวเองไม่เอาไหน ไม่อยากให้ใครเห็นเลยยกเข็มกันด้ายทั้งหมดให้เสี่ยวเฉา แล้วนี่เจ้าไปเอาเข็มกันด้ายมาจากที่ใดกันหนิงเฉวียถามอย่างนึกฉงน สั่งสางใช้ก้นเข็มสะกิดขมับที่คันยิบยิบตอบว่า เมื่อวานข้าลงหน้าผาไปขอศิษย์พี่เจ็ดมาปักโน่นปักนี่ข้าเวลาเล่นหนิงเฉวียคิดในใจยามนี้มันต้องคร่ำเคร่งอยู่แต่กับตำรา ไม่ค่อยมีเวลาพูดคุยกับนางนางนั่งเหงาอยู่คนเดียว จะต้องเบื่อมากๆแน่ๆ และแล้วมันก็คิดอะไรขึ้นมาได้ยื่นตำราวิญญูชนไม่ใช่ภาชนะให้ก่อนกล่าวว่า เมื่อมากนะก็ลองอ่านตำรานี่ดูสังสางเบิกตากว้างถามอย่างตกตะลึง ข้าก็อ่านได้ด้วยหรือ ตำราสองเล่มนี้ล้วนเป็นสุดยอดวิชาที่หาค่าไม่ได้ ของสถานศึกษาเป็นตำราที่จอมป่าตั้งใจคัดเลือกมาให้ศิษย์เช่นมันเรียน ตามหลักแล้วหนิงเฉวียไม่สมควรให้สังสางอ่านแต่มันเคยชินเสียแล้วที่จะแบ่งปันสิ่งดีๆกับนาง กระทั่งบางครั้งยังจัดลำดับนางไว้ก่อนตัวเองอีกด้วย อีกอย่างมันยากจนข้นแค้นมาตั้งแต่เด็กต้องอยู่อย่างปากกัดตีนถีบ แม้ตอนนี้ไม่ต้องกลัดกุ้มเรื่องที่เกี่ยวกับเงินเงินทองทองอีกแต่ก็ยังคงติดนิสัยเอาเปรียบผู้อื่นอยู่ไม่สางหนิงเฉวียตอบ นี่เป็นของดีถ้าเจ้าไม่อ่านก็ขาดทุนแย่ สั่งสางก็คิดแบบเดียวกันแต่ยังเป็นกังวล ข้าจะอ่านเข้าใจเหรอหนิงเฉวียปลอบ กระทั่งต้าเสินกวนหน่วยแสงสว่างยังรับเจ้าเป็นผู้สืบทอดแสดงว่า จะต้องเห็นพรสวรรค์ในการฝึกฌานของเจ้าไม่แน่ว่าพรสวรรค์ที่เจ้ามีอาจจะมากกว่าข้ากับผีๆก็ได้ หลายปีที่เจ้าติดตามข้าข้ากลับมองไม่เห็นถึงจุดนี้ดีไม่ดีอาจเป็นการกลบฝังความเป็นอัจฉริยะของเจ้าไป สั่งหัวเราะเสียงดัง ตายน้อยท่านล้อข้าเล่นแล้วหนิงเฉวยยิ้มทะเล้น คิดมากไปทำไมเจ้ามองแค่ปราดเดียวก็ถือว่าพวกเราได้กำไรแล้ว สั่งรู้สึกว่ามีเหตุผลจึงรับตำราไปอ่านอย่างจริงจัง ส่วนหนิงเฉวยก็อ่านต้นกำเนิดลมหายใจแห่งฟ้าดินต่อ ยิ่งอ่านก็ยิ่งรู้สึกว่าการที่อาสมเทพสั่งทำลายและห้ามเผยแพร่ ตำรานี้มีเหตุผลยิ่งเพราะตำราเล่มนี้ถึงกับกล้ายึดถือเอาวิชาฝึกฌานของพรรคมาร ที่ดึงเอาพลังปฐมแห่งฟ้าดินเข้าสู่ร่างกายเป็นแบบอย่างเดียวกันกับ แสงเจิดจรัสของเผ่าเทียนมั่นใจถึงขั้นว่าทั้งสองไม่มีความแตกต่างอะไรที่เป็นแก่นสาร ทันใดนั้นแววตามันก็เปล่งประกายเจิดจ้าเพราะที่ท้ายเล่มมันพบเจอวิธีเพาะเลี้ยงลมปราณวิธีหนึ่ง ตอนรับช่วงบาทและจีวรของอาจารย์อาในสำนักพรรคมารหนิงเฉวยอาศัยเจตนารมณ์กระบี่ ที่อาจารย์อาทิ้งไว้ในรอยกระบี่บนผนังห้องทะลวงเปิดช่องระหว่าง ซี่ไห่กับเสียสวานจากนั้นลมปราณสุดไพศาลก็ทะลักพรั่งพรูเข้าสู่ร่าง กระตุ้นลมปราณตรงท้องน้อยให้เริ่มไหลเวียนดึงเอาพลังปฐมแห่งฟ้าดิน ที่อยู่รอบตัวเข้าสู่ร่างกายทว่าแม้มันจะสามารถใช้พลังจิตกระตุ้นลมปราณ ตรงท้องน้อยให้ดึงพลังปฐมแห่งฟ้าดินเข้าสู่ร่างได้ก็จริง แต่มันไม่อาจควบคุมขั้นตอนต่อจากนั้นได้และยิ่งไม่รู้วิธีที่จะปรับเปลี่ยน ให้ขั้นตอนเหล่านี้มีประสิทธิภาพดียิ่งขึ้น หากวิธีเพาะเลี้ยงลมปราณในตำราเล่มนี้ใช้ได้ผลจริง ก็หมายความว่าการฝึกลมปราณสุดไพศาลของมัน จะมีประสิทธิภาพมากขึ้นจนทำให้มันสามารถยกระดับด่านฌานขึ้นใน ได้ภายในระยะเวลาสั้นใช่หรือไม่ มือที่ถือตำราของมันสั่นระริกบัดนี้ความแตกต่าง และความซาบซึ้งใจที่มีต่อจอมปราชญ์ และศิษย์พี่สามได้เข้าแทนที่ความคับแค้นกลัดกลุ้มที่ถูกขังไว้ในถ้ำจนหมดสิ้น แม้แต่ตำราของสารศึกษามันยังแบ่งปันให้สั่งสางไม่ต้องสงสัยเลยว่า ความเบิกบานใจและผลประโยชน์ที่เก็บเกี่ยวได้อย่างมหาศาลในครั้งนี้มันจะไม่แบ่งปันให้นางด้วย ทว่าตอนที่มันหันไปหาสังสาง กลับพบว่านางได้เข้าสู่ห้วงนิทราไปแล้ว ร่างเล็กๆนั้นกอดตำรานั่งหลับได้โดยไม่ต้องพิงผนังถ้ำหนิงเฉวยเห็นแล้วก็อดยิ้มไม่ได้นึกในใจ ดูท่านางหนูนี่คงไม่เหมาะกับการฝึกฌาน อย่างน้อยที่แน่ๆก็คือนางไม่ใช่คนประเภทชอบอ่านตำราหนิงเฉวยหันกลับมารวบรวมสมาธิอ่านวิธีเพาะเลี้ยงลมปราณ ตั้งแต่ต้นจนจบโดยละเอียดจนแน่ใจว่าสามารถจดจำได้ทุกตัวอักษรจึงค่อยปิดตาลงช้าๆมันเริ่มเพาะเลี้ยงลมปราณเป็นครั้งแรกและที่เพาะเลี้ยงก็คือลมปราณสุดไพศาล